ครับวันนี้ผมมี ต้นเพมน่าบอนไซโครงสร้าง ไม้ใกล้จบแล้วครับ มานำเสนอสองต้น เป็นต้นเพมน่าไต้หวัน ต้นแรกนี้ เป็นทรงซูโม่ครับ รากสวยๆโคนใหญ่ๆ ต้นนี้เปิดไว้ที่หกร้อยบาทส่งให้ฟรีเลยครับรวมส่งให้เลยหกร้อยบาท รากสวยๆแน่นๆ สนใจก็ทักมาได้ครับ ส่งข้อความคอมเมนต์ หรือจะทักแชทได้ที่ แชทลุงศักดิ์ครับพิมพ์ลุงศักดิ์ พิมพ์ลุงศักดิ์ภูผาลา แล้วเข้าไปแชททักแชทได้เลยต้นนี้หกร้อยบาทรวมส่ง เดี๋ยวมาดูต้นที่สองกันเลยครับ ต้นที่สองนี้ เป็นเพมหน้าไต้หวันเหมือนกันครับ ต้นนี้เปิดอยู่ที่ ห้าร้อยบาทรวมส่งครับต้นนี้ ก็สูงใหญ่พอสมควรครับ เทียบจากนิ้วมือ สนใจก็ทักได้ครับ ต้นนี้ห้าร้อยบาทรวมส่งครับ ไม้อายุเยอะไม้อายุหลายปี สนใจนำไปสร้างต่อก็ ทักได้ ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้น ไม้ใกล้จบแล้วครับต้นนี้ เหลือยอดจบยอดนิดหน่อยก็ทำพุ่ม รายละเอียดอีกนิดหน่อยก็สวยแล้วครับนำไป เปลี่ยนกระถางเป็นกระถางดินเผาก็จะสวยมากครับ สนใจก็ทักมาได้ครับทักทางเพจ ลุงศักดิ์ภูผาลาเป็นภาษาอังกฤษนะครับหรือ จะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ ก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ